เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงนะเนี่ยกิน
อุ้ยอุ้ยปลายาวเลย
เออ ไต่วัดครับไต่วัดไต่วัดสมชื่อจริง
ขาดไปแล้ว
เอาขาดได้ไงอะ
เฮ้ยกินกิน
ปลาปลาวัดแรงๆเออนั่นแหละ
วัดเลย
อุ้ย
อยู่แล้ว
วัดอือจริงเว้ย เตรียมอุปกรณ์อ้าว พาเนมางัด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 
เดี๋ยวจะเจอปลาใหญ่ไปแล้ว
ครั้งที่แล้วติดใจไปตกปลาหน้าดินข้างฝั่ง นั่นไง
ใช่
อยากโดนใหญ่กว่านั้นว่า ครั้งที่แล้วเล็กไปนะ
เออเล็กอะได้แวนแวนนะ
เออ แวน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  นี่ได้ไม่ได้ถามพี่คนนี้นี่พี่วัดนี่
ได้ไหมครับวันนี้
ได้ได้สิครับมาตกปลาก็ต้องได้สิครับ
อ่า
ได้อะไรพี่
ได้ตก
<laughs>
เฮ้ยหืมดูดูดูสีเสื้อเป็นไง
อืม
นี่
เหมาะเหลือเกิน
ชูชีพก็เขียวเหมือนกันเขียวก็ส้ม อุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก ตกปลาสวายแม่น้ำ ขนมปังหัวเชื้อ
อืม
นี่ ขนมปังฟาร์มเฮาส์หัวเชื้อแล้วก็จะมี แป้งโรตี
อ่า
นะเราจะให้หนุ่มๆนะตากล้องแล้วก็นี่ซิ่งอยู่บนฝั่งหาปลาบนฝั่งแล้วกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฮ้ยแต่น้ำนี่เริ่มไหลเอื่อยๆนะน้องเนม แต่จริงๆมันยังไม่ถึงหน้าน้ำแดงถ้าหน้าน้ำแดงนี่ต้องรอฝนตกชุกหน่อยก็ปลามันก็จะเยอะกว่านี้
แรงร้อยยี่ยังกิน
ตอนนี้เราก็มาลองชิมลางก่อนนะ
ใช่
มาฝึกเยอะก่อน อ่ะทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยลุย
อ่ะอ่ะไป
เออ เฮ้ย
อะไร
อะไร
เสียว <laughs> คิดว่าพี่แบบเรือมันโยกออกอะตกใจ
เอาไป ไม่ไม่ไม่ เรือพี่นิ่ง
มีชูชีพยังจะกลัวอีก
นิ่งกิ๊บ
เอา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 
ชิบหาย
ระวังระวังเตะไอ้นี่
ใจเย็นๆ
เออเตะพี่เตะไปแล้วรอบเลย
โอ้โห
ถักถากเห็นปะ
ต้องให้อาจารย์เมย์เปิดทางก่อน
นั่งหันหน้ามาไปลุย
เลย ไต่วัดไต่วัด พี่ช่วงนี้ตกได้มาเยอะยังสวายอ่ะ
น่าจะตันกว่าแล้วอ่ะ
อุ้ยเวอร์
จริง
ตกเอาไปขายเหรอคะ
ให้แม่ขาย
อ๋อแล้วตอนนี้มันได้ราคาไหมสวายเนี่ย
โลละสามสิบบาท
โลละสามสิบอืมถ้าช่วงมันเยอะๆมันก็น่าจะต่ำกว่านี้เนาะ
ใช่
อืม ก็ยังพอขายได้อยู่
ช่วงเยอะ ช่วงเยอะๆโลละเจ็ดบาท
โห ตกเอาไปกินนี่ว่างั้นนะ
ใช่
วันนี้ตกปลาแม่น้ำนะคะก็นี่เลย ได้รับการสนับสนุน จากเด็กตกปลานะคะ ยักษ์แดงแผงฤทธิ์ค่ะวันนี้ ก็จะเป็นคันยักษ์แดงนะคะคันสปินสิบฟุตสิบห้าสามห้านะ งานแม่น้ำ
นี่
กำลังดีและตกสวาย จัดไปวันนี้สายชมพูพริ้งนี่เห็นไหม
สีสวยหวานหวาน เบอร์
สายสีชมพู
เบอร์อะไรเบอร์อะไรวันเนี้ย
ฮอกอาย พี อี สามเลย
อืมใช้พีสาม
ลงงานแม่น้ำต้อง พี อี สาม
ให้จานเมย์เปิดก่อนเลย
เปิดอะไร
เปิดตัวแรก
โอ้ยอย่ากดดันดี
<laughs>
ของในน้ำไม่แน่ไม่นอนไม่อยากออกตัวแรง
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าเมมี่ขี้มงขี้โม ใช่ปะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> ขี้โม้มันเป็นคอนเทนต์โอ้โห โมมานั่ง act art เงี้ยตกปลาเสร็จก็เออ นี่มันโคตรเทพเลย act art เงี้ยก็ไม่เอาอีก ก็เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกใช่ปะ
ใช่
เออพอแบบว่าขี้คุยแบบว่าขี้โม้เป็นคอนทงคอนเทนต์สนุกสนานเฮฮา ก็ว่าเมอีก เอาใจไม่ถูกกันเนี่ย สายหน้าของเรา มาตกสวายทุกปีก็วิธีเดิมนะคะตะกั่วประมาณแปดสิบกรัมถึงขีดหนึ่งสายหน้าก็ประมาณแขนหนึ่งนะคะแล้วก็ โบเบ็ดเบอร์สิบสี่นะวันนี้ วันนี้ใช้ฟาร์มเฮาส์ แต่ต้องบอกก่อนว่าเวลามาตกสวายเนี่ย แต่ละที่แต่ละหมายปลาจะกินต่างกัน อ่าทั้งหัวเชื้อแล้วก็ ขนมปังหรืออะไรพวกเนี้ยบางวันมันจะกินเป็นพวกแป้งโรตีแป้งพิซซ่าแล้วก็ฟาร์มเฮาส์อันนี้เราก็ต้องลองดู แต่เริ่มแรกยืนพื้นก็คงจะเป็นฟาร์มเฮาส์ก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะใช้หัวเชื้อนี่เลย สวายแม่น้ำสูตรสองนะคะ
น้ำ
ขาดอะไรรู้บ้างเมม
ขาดอะไรพี่
ขาดฉลาก <laughs> คือทุกปีอะเมย์จะใช้สีนี้เห็นไหมที่เมย์ใช้ทุกๆปีเลยทุกครั้งที่เอามาตกเลยนะคะแต่ว่า ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าหัวเชื้อแต่ละกินแต่ละสูตรเนี่ย มันก็จะกินเอ่อไม่ได้หมายความว่าโอ้โห สูตรเดียวทั่วประเทศเทพทุกที่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้บางวันมันอาจจะชอบกลิ่นนี้หรือบางวันอ่ะสมมติใช้กลิ่นนี้จนปลามันคุ้นเคยจนแบบมันไม่ค่อยกินแล้วเราก็เปลี่ยนกลิ่นบ้าง เพราะฉะนั้นสามารถเอาไปใช้คู่กันได้เลย
อืม
อ่า
ดูที่ร้อยมาลัย ทำการร้อย
ที่ร้อยมาลัย
<laughs>
น่ารักเชียว
ใช่
สเต็ปเดิมเราบีบข้างบน ให้ข้างล่างมันฟูๆ เหยาะเข้าไป หย่อนเลยนะ
หย่อนเลย
กินอีกแล้ว เนี่ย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 เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงนะเนี่ยกิน
อุ้ยไฟยาว
เออ ไปวัดครับไปวัดไปวัดสมชื่อจริง
พันสายจ้า
ฮะ พันสายพี่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อะไร เอาเรียบร้อยครับ
อะไรคะ อยู่ไหม
ขาดไปแล้ว
เอาขาดได้ไงอะ
เข้าตอสิครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ผมหน้าเลย
เฮ้ย
วัดแล้วคันโกง
คันโกงคันกระเด้งกระดอน
เรียบร้อยครับ
อะไรพี่
ตอสิจ๊ะ
อีกแล้ว
ตอจ้ะ
ให้มาวัดปลาพี่ วัดต่อไปสองตัว
โทษนะครับตกปลาอะไรครับป้าวันนี้จะตกปลาอะไรครับนี่ที่ถือคัน
ตกปลา มันติดปลาเกล็ดปลาแรด
ปลาเกล็ดปลาแรดหย่อนเอาตรงนี้เลยครับ
จ้าหย่อนตรงนี้แล้ว
ใช้อะไรตกครับ
ใช้กล้วย
กล้วย
จ้ะ
อ๋อมันกินกล้วยเหรอครับ
จ้ะ
อื
ธรรมชาติธรรมชาติ
เฮ้
โอ้ยกลืนลึกด้วย
ได้ปลาแรดแล้ว
ทำไงอ่ะ
เฮ้ย
ออกไม่ได้ดิเนี่ย
เขาตกปลาแรด <laughs> ได้เลย
เฮ้ย
โอ้ยกลืนไปขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมแสดงว่ากินนานแล้วเนี่ย
อันนี้ลูกมันเหรอครับ
ลูกมัน
อ๋อ ไซส์เท่าฝ่ามืออยู่เนี่ย
ก็บอกลูกรุ่นนี้เยอะ
ครับ มีกินอีกแล้ว
ขายนู้นเนี่ย สายโย
สายโยมา
สายโย
อุ้ยเพี้ยนี่
ใหญ่ขึ้นมา
เฮ้ย
ใหญ่ขึ้นมา
<laughs>
ไอ้ครับตัวข้อมือเลย
เออเอามือเลย มาเรื่อยๆครับปั้นเหยื่อไม่ทันแล้วครับตอนนี้ตากล้อง เอา กินอีกแล้ว
ป่าเยอะมันดึงหนาแล้ว ไอ้ป่าวะ เฮ้ยมันพุ่งแรงวะ เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ป่าอะไรวะ พุ่งแรงจัง อุ้ย
อุ้ย
คือกำลังตัวใหญ่
มา
นี่ครับมาอีกหนึ่งตัวครับ
กำลังไซส์ดี
กำลังไซส์ดีครับกับหัวเชื้อเมมี่สูตรใหม่
เอา ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ แล้วกลับมาแบบอยู่ในเรือ
เราใช้กินแล้วใช่ไหมปลาสว่างเฮ้ยทำไมเป็นงั้นนะ ปลากินเอาดิ เอาไปเลยเอาไปเลย
ปลาอะไรวะ ไปเลย
ปากกาปากกา
ปากกามาอีกแล้วครับ
แต่ยังตัวเล็กอยู่
ตอนนี้ยังเบบี
อ่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ
งานน้องเนม
ยังไม่ได้ตัวเลย ได้ปลาตัวน้อยมาตัวเดียว
เง เหงาอยู่
ยังเหงาอยู่
ได้สังขวามาตวง ที่วัดได้ทำฝูงแตก หลุดเข้าตอไปหลายตัว
คามือทุกตัว
หลังจากที่เมื่อเช้านี้เราไปเย่อต่อมานะเนม
หลายต่อด้วย
ไม่อะมันลากเข้าตอหมด
เออยังหาปลาไม่เจอเลยเนี่ย
เอ๊ะเปิดข้างไหนอะ
แม่เขามีแบบเบ็ดประจำตัวด้วยนะ
นี่นี่นี่
อ๋อใช้ตัวเล็ก
อืม
ใช้ตัวเบ็ดจีนุ แม่แล้วแม่ใช้กล้วยเหรอคะ
ใช้กล้วย
อ๋อนี่แม่ใช้กล้วย กล้วยสุกๆอย่างนี้เหรอ
นี่ โยนล่อมันกัน
รอรอ
นี่
อ่อยอ่อย
เออปลาชอบกินกล้วยอ่ะ แต่พวกสวายอะไรมันก็กินกล้วยนะ
กินก็วันนั้นติดเนี่ยตัวหนึ่งสองโลเนี่ย
อืม สวายเหรอโอ้โห
จะจะได้อยู่แล้วลงไปขาเราไม่ดีไง มันติดรากไม้ยกขึ้นมาหลุด
อย่างนี้เราก็ต้องจับเฝ้าตลอดเหรอเนี่ย
อ้าย
โอ้
อุ้ยก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
แม่นั่งแม่นั่งก่อนนี่
อืม
ธรรมดาที่ไหนล่ะ เอา
ตกปลา
เฮ้ยปลาอะไรมันลากอะแม่
อืม
ไปด้วย
ลากแล้วเหรอเฮ้ยมันลากเลยอะ ลงไปลากเลยอะ ลากเข้าต่อไปแล้ว
ไม่มีไม่มีตอ นอกจากจะเอามาพันหลัก มันอยู่ตรงโน้นตรงรากไม้นั่น นั่นเห็นไหมน่ะนั่นนั่นน่ะ อุ้ยเห็นไหมเห็นตัวไหมนั่น
ดูนี่
เห็นตัวไหม น่าเห็นหลังมันน่ะ
เออ
เห็นแล้ว
<laughs>
หัวโตเชียร์
อุ้ยขนลุกว่าเห็นปลาแล้ว <laughs> เห็นตัวแล้วเนี่ย
เอาดิ
เนี่ย
งับดิเพื่อน
ถึงตักแม่งดื้อๆนี่แหละ
หนีก่อน
ไปแล้ว
ติดรากไม้อด เฮ้ยเฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
โดนมาแล้ว
เอ้ยของจริงว่ะ
เฮ้ย
<laughs> ต้องอยู่อะไรมาก
ยอด ไม่ต้อง
มันต้องใช้วิชา
เงินแน่คุย
มันแพ้วิชา
เบ็ดไม่ต้อง
เฮ้ยบทอันนี้ให้ทีดิ
อะไรไม่เกี่ยวกัน
นี่อาเนมถือ
เอ็มถือแล้วก็อาบอกว่า
เฮ้ยมันแมวเข้าไป
ไม่ต้องเอาเบ็ด
นี่
ได้ยังไง
เกี่ยวล่อ ล่อด้วยจิงหรีด
นี่
เออไม่กินก็ตักเอากลัวอะไรอ่ะ
เออแล้ว
สวายยามเย็นมายัง นี่นั่งรอทั้งวันแล้วเนี่ย
ใช่
มาช่วยลุ้นกัน <laughs> วันนี้เราจะรอดไหม
จะรอดหรือเปล่า
เอาละทุกคน นั่งรอแต่เช้า มีความหวังมีความหวัง จะกินไหม
เออ แล้วก็วางลง ละวางแยกก็ได้ พีไปอยู่อีกรูนึง
เฮ้ย
เอ้ยกินกิน
ปลาปลาวัดแรงๆอยู่ไหม
วัดเลย เล่นไปครับ อยู่
อยู่หนัก
หนักไหมเนม
หนักแล้วมันก็สู้ด้วย
กินคามือ ก็ว่าปลาเลยมันดึงขนาดนั้น อ๋อ คามือเลยจ้า หนักไหม
หนัก อุ้ย
มันมันยังไม่สู้นะเดี๋ยวมันมาสู้ข้างหน้า
มันกด
มันกดเหรอปลากดเหรอ
มัน
กดหรือสวาย
กดค่ะ น่าจะสวาย
เปลี่ยนคันไปทางโน้นเปลี่ยนคันไปทางโน้น
ไปงุดไปงุดไปงุด
อ่า
ซ้ายจ้ะ อ๋อโอ้โห้
โอ
โอ้โหมายังมายัง
ปิดปิด
ปิดปิด ไป ไปเนมสู้ๆเนม
สู้อยู่
สู้อยู่
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไปงัดมันตั้งเฉยๆ
โอ้โห ถ้ามันถ้ามันดึงก็ผ่อนให้มันอะเดี๋ยวขาด
มันมันมันก็ยังออกเอง
อ่ากอ
เอออ่ะก็ก็
อ่าแล้วก็ยกโอเค
ยกอ่า
กอ อ่า
เอาขอเดี๋ยวผ่อนผ่อนผ่อนให้มันไปให้มันไป
ไปให้มันไป
อ่าเป็นไง
โอ้โห
หนักไหมครับ
แรงมาก
พอ
แรงเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนั่นแหละแล้วก็หมุนอ่าโน้มลงเออนั่นแหละ
ไม่เป็นไรครับเล่นไปเล่นไป
เล่นไปเล่นไปเล่นไป มันไม่ได้คันมันสูงไป เมื่อกี้
ได้ ได้ได้ปลาอุ้ย
ปลาอุ้ยปลาอุ้ย
ค่อยๆเล่นไปไป อ่ะยกยกธรรมดายกธรรมดา
โอ้โหแค่น่ะโอ้ยใหญ่ ขนาดว้า พี่วัด ขนาดว่าเยอะธรรมดายังไม่ค่อยจะไอ้นี่อยู่แล้วนะ
อ่าเวลาเล่นไป
เนมบอกว่ากว่าจะขึ้นตัวนี้ยากหนักกว่าเดิมอีกยากคูณสองเป็นไง
ใช่
เล่นไป
เนม
ยกไปนั่นแหละเล่นไปเล่นไป
ไหว
ฮะ
ยังไหวอยู่
ยกธรรมดายกธรรมดา
ยกเออ เอ้ยโคตรหนักเลยตัวเนี้ยบอกเลย ตัวใหญ่ด้วยนะ ไม่ธรรมดาจ้า
โอ้ บอกเลยว่า
บอกความรู้สึกมา
ทำไม
ปวดแขน
จังหวะที่เนมยกคันขึ้นไงจะเอามาปักตรงนี้แล้วคันมันยาวด้วยแล้วอีกอย่างคือ
นั่ง
จังหวะที่ปลามันมุดเข้าข้างล่างพอดีองศามันผิดนิดหน่อยก็เลยโบะ
โป๊ะเลย
นะ อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือใหม่สู้ๆ
ซื้อ
มาต่อเนี่ยเนี่ยยึบยึบเนี่ย
เอาอยู่แล้ว
วัดอืออยู่จริงเว้ย
ค่อยๆเล่นไป
อุ้ยขามือ
อุ้ย
เพิ่งตีไปเมื่อกี้
ตีปุ๊บกินปั๊บ
เออ
นี่เห็นไงเป็นไงบอกแล้วตัวโตไปพี่เมย์ต้องมา
โอ้โหแน่นอนว่ะ
มาจริงเห็นไหมงัดทั้งงัด
งัดทางงัดงัดทางงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เนมบอกแล้วให้เนมนั่งเหรอ
สู้เขา
สู้เขา
บังคับให้มาทางขวา
สู้เขา อุ้ยสู้นะ สู้นะ มีเบรกออก จานงาน
อยู่ แรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พี่ไม่ขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวไม่จะงัดแล้วพี่ นี่มาแล้วโอ้โหตัวเล็ก เยอะซะ ไม่เล็กเหรอ
ไม่เล็กหรอก
อุ้ย
ดูกันปึ๊บ
ตะโกก ตะโกก
ตะโกกแรงดีขนาดนี้
ตะโกกสายสิบทุกคน
โอ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เอาขึ้นมา
อย่ามุดไปข้างล่าง ก็ไซดีไซดีไซดี
สวายไอ้ สุดยอด หลอกซะได้
ฮะ
หลอกซะได้
หลอกก็ได้คือตะโกกไง
ใช่
ขามือตอนนี้บอกเลยทุกคน
นี่ป่าแม่งบทจะตายไม่ตายที่ป่า
ทุกไม้ เออกินอีกแล้วจ้าทุกคนมาเชียร์น้องเนมแล้ว ว้ายดุเดือดจริงๆ
พันพัน
เร็วเร็วเร็วปิดเกม
เล่นไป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 จ้ะ
คันนี้เนมปิดเกมให้ได้นะ
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
อุ้ย มันเป็นยังไง
มันกด
มันกดมันไม่ยอมเนมบอกมันไม่ยอม ว้าว
ลาบด้วยนะ
ตกใจหมด มันแว้นใช่ปะ อือหือกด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 เข้าใต้เรือ
กอยทีกอยทีกอยที
บอกแล้วมันแรงสวายเนี่ย มือหัก โหโคตรแหวนน่ะ ดูดิ เฟียบ
โอ้ยตอนวัด กดไม่ทัน
โอ้ โห ใหญ่ด้วย ไอตัวนี้แหละที่ลากเมย์เข้าตออ่ะ กินดีเกิน นี่ เร็วๆนี้นะคะ หัวเชื้อสวายสูตรสองนะคะสวายแม่น้ำสูตรสองเตรียมตัวเลยทุกคนหน้าน้ำแดงกำลังจะมา อ่ะ โอ้โหบรับ
ได้แล้วจ้า
เฮ้อตัวที่เท่าไหร่วันนี้อ่ะ
ไม่ธรรมดา
อุ้ยไม่ใช่สองตัวนี่หว่า
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆก็ไม่ดี
<laughs>
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
เว้ย โอ้โห
รัวๆหก
กี่ตัวน่ะ
หกตัวจ้า
อืมขิงไม่ได้
เป็นงานเนมชั่วโมงเดียว แล้วเรามากันทำไมตั้งแต่เช้า
นั่นน่ะสิ ช่วงเย็นกินสะบัดเลย
กินสะบัดเลยครับชั่วโมงเดียวหกตัวครับอ่ารวมทั้งปลาเก็ตด้วยวันนี้ที่คนบนฝั่งเขาตกได้
อืม อ่า
ปล่อยนะ
ใจเย็นไอ้ปากกาเหรอโอเคปล่อยไปเลย อ่า
เอาเป็นไงเนม
สุดยอด
ตามสัญญาไหม
มันแรงไหมมันแรงไหมเอาตามความรู้สึกเลย
ตามสัญญา แรงจริง เพราะว่าไม่เคยเลย แรงถึงขั้นมือสั่นเอาตรง
<laughs> มือสั่น
ตอนตอนเห็นตัวนี้คือแบบ โอ้โห ตัวใหญ่มากอะ
เออแต่มันแรงดีด้วย
แล้วกว่าจะงัดขึ้นก็
จริง
ตามสภาพ
เดี๋ยววันหลังพามาใหม่ โอ้ยนี่ยังจ่อยอยู่
ต้องไปเพิ่มกำลังมาแล้ว
มีตัวใหญ่กว่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพจเมมี่ด้วยวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย อย่ามาเล่นกับไฟ แล้วลองจะไม่ดี